ไปรับใบงานอ่ะครูเบียร์นะคะจะ ทบทวนนะคะ อธิบายในเรื่องของใบงานก่อนนะคะ ก่อนที่กลับมาดูคลิปนี้ใหม่ได้ หรือใครที่ไปรับแล้วนะคะ ก็ไปหยิบมาได้เลย นะ
ผมน่าจะไปรับพรุ่งนี้แหละ
ได้สิ มารับพรุ่งนี้ก็ได
คุณครูแล้วแต่ฝึกหัดหน้าสามสิบห้ายังไม่ทำกันไม่ใช่หรอครับ
้ คนอื่นทำหรือยังเอ่ย
ครูครับผมไปตรวจแบบฝึกหัดทั้งหมดมาแล้วครับผมทำเสร็จหมดแล้วครับ
ใช่
หน้าสามสิบห้าผมทำแล้ว
อ่ะ ใช่เราทำกันหมดทั้งเล่มแล้วนะคะ เราทำหมดเล่มแล้วอ่ะมาดูใบงานนะคะสำหรับคนที่ไป รับใบงานมาแล้วนะคะ ก็สามารถหยิบดูตามได้เลยใบงานของครูเบียร์นะคะ จะเป็นแบบใบงานแล้วก็เป็นชิ้นงานด้วยนะคะใบงานอันที่หนึ่งนะคะรูปเต่าทองนะคะ อันนี้เป็นวัฏจักรของเต่าทองนะคะ ให้นักเรียนเติมนะคะ วัฏจักรให้เรียบร้อยแล้วก็ระบายสีให้สวยงามแค่นั้นเองนะคะ ในใบแรกระบายสีแล้วก็เติมวัฏจักรนะคะ
ทำวันนี้เลย
เช่นหากใบไม้นะคะเป็นโรคไข่นักเรียนก็ไข่ นะคะ จากไข่มาเป็นอ่านักเรียนก็ไล่ตามลูกศรจากไข่เป็นอะไรกลายเป็นนอนเป็นดักแด้ไหมหรือเป็นอะไรแล้วก็มาเป็นตัวเต็มวัยอันนี้นักเรียนสามารถดูจากในหนังสือได้นะคะในใบที่หนึ่ง ส่วนใบที่สอง นะคะ หน้าที่สอง แม่งานของนักเรียนจะมีอยู่สามหน้านะคะ หน้าที่สองจะเป็นวัฏจักรของผีเสื้อ นะวัฏจักรของผีเสื้อแล้วก็กบอันนี้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าเคยคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ เป็นวัฏจักรของผีเสื้อแล้วก็กบให้นักเรียนนะคะ เติมช่องว่างนะคะ ว่าผีเสื้อเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรอ่าอาจจะเริ่มต้นจากไข่มาเป็นหนอนไหม เป็นดักแด้เป็นตัวเต็มวัยหรือกบเนี่ยนักเรียนก็ดูตามนะคะ
ครูครับ
อ่าและสุดท้ายเป็นหน้าสุดท้ายจะเป็นชิ้นงาน
ครูครับครูครับ
อะไรลูก
ให้ทำวันนี้เลยเหรอครับ ให้ทำวันนี้เลยเหรอครับ
สำหรับคนที่ คนที่ได้แล้วทำวันนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับ เดี๋ยวค่อยไปรับเรามีเวลาให้ถึงสองอาทิตย์เลย
ผมยังไม่
อันนี้อธิบายว่าทำอย่างไรนะคะ อันนี้อธิบายว่าทำอย่างไร
ครูครับ ครูครับ
ต่อมาสุดท้ายค่ะนักเรียนค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ
ครูครับ
ใบสุดท้ายจะเป็นผีเสื้อนะคะ ใบสุดท้ายจะเป็นผีเสื้อ อันนี้นักเรียนต้องตัดแล้วค่ะ นักเรียนต้องตัดนะคะ
ครูครับ
ออกมาเป็นผีเสื้อ
ครูครับ
ครับ
แล้ววันนี้มันคือสอบเหรอครับ
อันนี้เป็นใบงานค่ะ ใบงาน อันนี้นะคะจะเป็นชิ้นงาน
ไม่ใช่สอบใช่ไหม
เป็นชิ้นงานค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถตัดนะคะ ตามวงข้างนอกได้เลย โดยตรงกลางเนี่ยนัก
โอเคครับครู
นักเรียนก็พับนะคะ พับให้เป็น เอ่อ ให้เป็นผีเสื้อ นักเรียนก็วาดวัฏจักรผีเสื้อลงไปนะคะ วาดแล้วก็ระบายสีโหง่ายนิดเดียว
ให้ระบายเป็นสีอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ระบายสีอะไรก็ได้
ครูครับ
ดังนั้นใบงานของนักเรียนจะมีสามหน้านะคะ
ครับ
หน้าหนึ่งหน้าสองให้เขียนลงไป และหน้าสามให้ตัดและพับให้เป็นผีเสื้อ ตัดและพับให้เป็นผีผีเสื้อนะคะ เขาบอกว่าให้ตัดนะคะ
คุณครูครับ
ตรงกรอบที่เป็นเส้นปะนักเรียนก็ตัดตามกรอบเส้นปะแล้วก็พับให้กลายเป็นผีเสื้อนั่นเองนะคะ
คุณครูครับ คุณครูครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้เอาไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ไป
เอ่อ ทุกคนต้องไปเอาอยู่แล้วลูก ทุกคนต้องไปเอาอยู่แล้ว เพราะว่าผู้ปกครองต้องมารับเงินสองพันที่โรงเรียน
หนูยังไม่ได้ไปเอาเลย
อ่า แล้วหนูได้โทร โทร ผู้ปกครองได้โทรหาธุรการเพื่อที่จะจองคิวไหมคะ
ยังค่ะ
ต้องโทรนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองโทร ธุรการจองคิวรับเงินนะคะ ทุกคนต้องโทร
ครูครับ
ใช่ผู้ปกครอง
ครู
ผู้ปกครองเนี่ยจะโทรไปที่ธุรการแล้วก็จะได้คิวจากธุรการนะคะ แล้วแล้วผู้ปกครองเนี่ยก็จะไปรับเงินสองพันด้วย
ครับ
นะคะ
ครูครับ
รับเงินสองพันและนักเรียนก็จะได้ใบงานนี้
คือ
หรือหากนักเรียนได้คิวสักอาทิตย์หน้ากลัวว่า กลัวว่าจะไม่ทันนะคะ กลัวว่าจะไม่ทันนักเรียนก็สามารถมารับมารับใบงานก่อนได้
ครูมาแล้ว ครูครับ
ครับ
คือพ่อ พ่อพ่อผมมาให้ให้ ไม่ไม่ให้แค่ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะโอนเข้าบัญชีครับไม่ได้ให้ไปแอปคลินิก
อ๋อ โอนเข้าบัญชี ดังนั้นโอนเข้าบัญชีหนู หนูแจ้งผู้เอ่อ แจ้งครูประจำชั้นว่ารับไฟล์ไหมคะ
คะ
รับเป็นไฟล์ใช่ไหมคะ
เออ
รับเป็นไฟล์คุณครูเขาก็จะส่งให้ทางไลน์อะลูก หรือรับ
ใช่ครับครู
รับทางไปรษณีย์ก็ได้เห็นไหม มีหลายวิธีนะคะมารับเองที่โรงเรียน
ใช่ครับครู
รับเป็นไฟล์หรือมาเอ่อหรือจะให้ทางโรงเรียนเนี่ยส่งไปรษณีย์ให้ แต่ทุกคนต้องมีใบงานนะ ต้องมีใบงาน อาทิตย์หน้าครูเบียร์เชื่อว่าทุกคนต้องได้รับใบงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเบียร์ก็มีสารคดีนะคะสามอย่างนะคะ มาให้นักเรียนดูก็จะมี
ครูครับครู
วงจรผีเออสองอย่าง จะมีวงจรผีเสื้อกับวงจรแมลงวัน ย้ำก่อนนะคะวงจรแมลงวันเนี่ยจะน่ากลัวนิดนึงนะคะใครที่ ทานข้าวมาแล้วนะคะต้อง เอ่อใครที่ยังไม่ทานข้าวก็อย่าเพิ่งทานข้าวนะคะ
โอ้
ใครที่ทานข้าวมาแล้วก็ก็จะเอ่อ รับได้หน่อยอ่ะเดี๋ยวครูเบียร์เปิดเป็น วงจรผีเสื้อนะคะสารคดีสั้นๆให้ดูก่อนเป็นวงจรผีเสื้อกับวงจรแมลงวัน อ่า
ผมกินน้ำไป
วงจรผีเสื้อใครที่มีใบงานอยู่นะคะสามารถที่จะเขียนลงใบงานของตัวเองได้แต่หากใครนะคะยังไม่ได้ไปรับใบงานนักเรียนนะคะสามารถที่จะกลับมาดูคลิปของคุณครูได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันแรกวงจรผีเสื้อ นะ รบกวนนักเรียนปิดไมค์นะคะ พูดอะไรคะเมื่อกี้ว่าขอ
ครูครับขอพูดหน่อย
อ่ะพูดมาค่ะ
อันแรกอันเมื่อกี้ใช่หนอนผีเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคถามกันนี่แหละ
อ๋อโอเคนะคะอ่าวัฏจักรของผีเสื้อนะคะก็เริ่มต้นจากหนอนเป็นดักแด้แล้วค่อยเป็นผีเสื้อผีเสื้อเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำจากดอกไม้โดยปากเขาเนี่ยจะเป็นท่อแหลมๆก่อนนะคะพออิ่มแล้วปากเขาเนี่ยก็จะม้วนกลับมาเหมือนเดิมนะคะเก็บเหมือนเดิม อ่ะต่อมาเป็นวงจรของแมลงวันเดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะใครที่ทานข้าวอยู่เนี่ยต้องรีบวางจานก่อนเลยเพราะว่าอาจจะมีรูปภาพน่าสยดสยองนิดนึงนะคะ ต้องอดใจไว้นะห้าม ต้องอึบไว้นะ
ว่า
ที่กำลังกินไก่อยู่
คะ
ก็ อย่าผมดีนะผมไม่กินข้าวอยู่
อ่ะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็นยังไงครูเบียร์อาจจะโม้ไปก่อนก็ได้นะคะอ่ะสำหรับ
ไม่งั้นผมอ้วกแตกแน่นอน ไม่งั้นผมอ้วกแตกแน่นอนเลยตอนผมเห็น
สำหรับนะคะวัฏจักรของแมลงวันเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ใจไม่แข็งเนี่ยห้ามดู เริ่มต้นจากไข่เลย
Attracted by the smell of carcasses or garbage.
อันนี้แมลงวันเขาก็จะไข่นะคะเรียงไว้
ครู ผมเริ่มขึ้นไส้แล้ว
ไม่ชอบตั้งแต่ภาคแรก
คุณครูทำไมผมดูแล้วมันรู้สึกฟินๆเหมือนได้ดูคลิปบีบสิวเลย
สีเนี้ยแสงก็ไม่รู้
คุณครูครับไข่ของแมลงวันมันเล็กเล็ก
เออคือผมหันหน้าไปที่อื่นดีกว่าไม่อยากดู
ใช่ใช่มันจะเล็กมาก
ที่ต้นอ่ะ วางเก่งจัง
ไม่อยากดูขอหันไปที่อื่นดีกว่า
คุณครูครับไข่แมลงไข่แมลงวันมาเล็กเท่าไหน
ๆอ่าเล็กกว่าเม็ดข้าวค่ะเล็กกว่าเม็ดข้าว
แทม
แบบแมลงวัน
น้ำตาผมเริ่มไหล
Roving insects like ants don't find these eggs palatable.
น้ำตาเริ่มไหล
อ่า แล้วทีเนี้ยพอไข่ไว้เนี่ยมดเนี่ยบาง ครั้งมดก็จะมาเจาะมากินนะคะ
Even when they are found, they are not taken to their nest.
ซึ่งตัวที่รอดจริงๆเนี่
They are left alone and eclose or hatch in a few hours.
ย ก็คือตัวที่แข็งแรงนะคะตัวที่รอดรอดพ้นจากมดระหว่างที่ไข่เนี่ยมดต่างๆเนี่ยก็จะมากินนะคะอ่ะเพื่อเวลาผ่านไปค่ะนักเรียนจากไข่ก็จะกลายเป็น เป็นอะไรรู้ไหมกลายเป็นหนอนนะคะเคยเห็นหนอนแมลงวันไหม
เนาะ ใช่ค่ะ
อ่าหนอนก็เริ่มยัวเยียแล้วนะคะหนอนเนี่ยจะเป็นหนอนตัวเล็กๆนะคะ จะอยู่ตามบริเวณที่สกปรกนะคะสกปรกมากๆ
แมลงที่ที่ทิ้งขยะใช่ไหมครับโรงทิ้งขยะ
ใช่ใช่ค่ะ แมลงวันเนี่ยก็ผ่านไปสามวันเนี่ยก็จะกลายเป็นหนอนนะคะประมาณสามวันซึ่งนะคะ ถ้าเอ่อในเรื่องของแมลงวันเนี่ยเขาจะเอาไปใช้ในการพิสูจน์ศพค่ะนักเรียนเวลาศพตายเนี่ยมีคนตายเนี่ยก็จะมีคุณตำรวจเนี่ยไปถ้าแมลงวันไข่แค่เจอแค่ไข่แมลงวันเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าศพเนี่ยตายเพียงแค่หนึ่งวันนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้ามีหนอนแล้วเนี่ย
ครู
เขาก็เริ่มรู้แล้วเอ๊ะน่าจะ ตายเกิน
When the maggots complete their development, they search for a dry
สามวัน
เอาจริงๆนะผมเริ่มไม่ไหว
place burrow in the ground, where they
จากหนอนกลายเป็นดักแด้ค่ะ
แหลมนะครับ คุณครูครับ
อะไร
หนอนตัวเล็กๆอันเนี้ย
คุณครูครับ
ที่เขากินกันอ่ะ
ได้ยินผมไหมครับ
ใช ่
จาก
They don't shed their
แมลง
ดักแด้นะคะก็จะ
skins, which are hardened by chemical reaction.
เอ่อพอเวลาผ่านไปนะคะ จากหนอนนี่ก็จะกลายเป็นดักแด้ก็จะเปลี่ยนเป็น
เรียกอะไร นะ
ขยะแขยง
เอาปะอ่อน ไอ้ ที่ รถขาย
ดักแด้สีดำเลย
หอน
สีดำแล้วค่ะ
อะไร
ก็จะ เริ่ม
The adults break the pupa by inflating the head, which is elastic only for a few minutes.
ฟักเป็น ตัวของแมลงวันแล้วนะ คะ แมลงวันเขาก็จะ ถีบตัวเองออกมาอึ๊บอึ๊บถีบตัวเองออกมาจาก เอ่อ ตัวที่ห่อหุ้มนะคะ
ไม่
ตัวอันนั้นเป็นตัวอะไรอะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวแมงวันแล้วไงลูกมันก็จะพยายามแบบดึงตัวเองออกมาออกจากเปลือกที่เป็นดักแด้
แมลงวัน
คุณครูครับ
รถมันออกมาได้แล้ว
หนอน
ครูครับปกติแมลงวันมันออกไข่กี่ฟอง
ทาง
เอ้าทำไมตัวดักแด้มันดิ้นนะครับทำไมตัว
เยอะเลยค่ะเป็นร้อยๆเลย
ทำไมตัวดักแด้มันดิ้นนะ
เพราะมันก็พยายามออกข้างในมันก็จะกลายเป็นแมลงวัน
ครูไปอันอื่นได้ไหมเสียว
ตอนมันออกเสร็จแล้วทำไมมันดิ้นนะ
ก็ว่า กดยกเลิก
คุณครูครับ
พยายาม ออก
พาดูวัฏจักรอื่นด้วยได้ไหมครับ
นี่เห็นไหมพอออกมาแรกๆปีกมันก็ยังไม่ค่อยมีค่ะนักเรียน มันก็จะไปอยู่สักพักนะคะ เพื่อที่จะสะบัดปีกออก
ตามันใหญ่
ครูครับถ้าผมเห็นแมลงวัน
Like in the blue butterfly,
ผมออกเนี่ย ผมกระทืบเลยผมไม่กลัว
the flies fly larvae feeds on dead bodies. These creatures may be repulsive, but they are necessary to keep our habitats clean from harmful bacteria that grows from rotting
คุณครูที่จริงมันเอามากินได้ไหมอ่ะแมลงวันที่ตอนที่มันเป็นไข่อะครับ
อะไรนะลูก
จริงๆนะครูผมตอนที่มันเป็นไข่แล้วสามารถเอาแมลงวันมากินได้ไหมครับ
ไม่ได้ลูก ไม่มีใครกินไข่แมลงวันนะ มันสกปรกนะคะ มันสกปรกมันชอบไปอยู่ในอะไรที่เหม็นๆเน่าๆนะ
วันนี้ครับ เอ็ดด้วยครับ
คะ
Just like the butterflies,
เอาไปล้าง
flies release metabolic waste from the metamorphosis as soon as they can walk,
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ ไข่มดแดงนะลูกนะ
then inflate their wings.
มันจะมี มันจะมียางลบอีกอันหนึ่งอะที่มัน
Estimated that there are
คุณครูอะไร
เบ่ง
over one hundred
สาร
เหมือน
thousand species of flies in the world.
เคมีต้องดูดิ มดมันทำอะไร
Just a minority are harmful to mankind.
แมลงวันมันทำอะไรครับ
อันนี้เหม็น
อ๋อ
The rest help to pollinate flowers, control pests, and recycle nutrients.
ทำเหมือน
หนูครับ
อยากให้ผมดูวัฏจักรแมลงสาบนะ
ครูขอว่าถ้าจับแมลงสาบผมหน่อยครับผม
ครูอยาก
เราวันเออที่จับ
แมลงสาบ
จับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอก ว่า
นะคะ ก็เริ่มปีกนะปีกเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบขยายใหญ่ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แมลงวัน
ลักษณะคล้ายๆเขาเป่าลมอะค่ะแบบหายใจเพื่อที่จะดันปีกออกมานะคะ
ซึ่งเขาก็บินได้ใช่ไหมครับ
ของหนู กอก หนูมากะ อันนั้น มันจะไม่อร่อย มันทิ้งไว้
คุณครูครับ
เข้าไป
อ่า
แล้วบอก
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรของแมลงวันนะคะ แมลงวันก็คือจบไปแล้วจากตัวนะคะ แมลงวันเนี่ยเป็นหนอนจากหนอนเนี่ยก็กลายเป็นดักแด้เหมือนกันนะคะ ก็กลายเป็นดักแด้เหมือนกัน
คุณครูครับ
และ อะไรคะ
ดูวัฏจักรแมลงสาบได้ไหมครับ
แมลงสาบเหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ
ยังไม่รู้เลยว่าแมลง มีคนบอกว่า
อย่า
ห้ามให้ดู วัฏจักร
ไม่เอา
ชีวิตของแมลงสาบไม่งั้น
เดี๋ยวผมกลัวอีกเดี๋ยวผม
เอา
เนี่ย
เก็บไปฝันอีกเนี่ยผมกลัวแมลงสาบ
โอ้ต้องเก็บไปฝันเลยเหรอ
อยากดูวัฏจักรแมลงสาบ
ผมกลัวแมลงสาบ
ก็กลัว
ขอแค่อย่างอย่าให้มันกลางอย่าให้
คุณครูถ้าคุณครูให้ดูชัยโยเลยอะชัยโย
ขอแค่ไม่มีภาพมันกลางปีกอะ
คือ โยโหฮิวเหรอ
เจอหน้ามันกูวิ่งแล้ว
อ่ะ
บ้านเรามีปีเตอร์เยอะมากเลยปีเตอร์
เราสองคนชอบกาแฟสด
บ้าน
อ่ะต่อมานะคะ มันดูแมงมุมกับ อันนี้นะคะ แมงมุมกับแมลงวันสู้กัน
โอเค
อันนี้นักเรียนน่าจะเคยดูแล้วนะคะ หลายๆคน ว่าลักษณะการการบินนะคะ
คุณครูครับ
ของแมงวันเนี่ยเคยสังเกตไหมว่าแมงวันเนี่ยเขาไม่ได้บินตรงๆนะเขาจะบินคล้ายๆกับเอ่อเฮลิเฮลิคอปเตอร์
คุณครู
การขึ้นของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะไม่เหมือนเครื่องบินถูกไหม
ผมเคยตก ด้วย
เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะจอดนิ่งๆ เวลาบินเขาก็จะบินขึ้นไปก่อน บินตรงๆขึ้นไปก่อนแล้วค่อยไป แต่คราวนี้นะคะครูเบียร์ฝากในเรื่องของใบงานชิ้นงานนะคะ ซึ่งใบงานชิ้นงานเนี่ยให้นักเรียนนะคะ มารับได้ที่โรงเรียนเลย ไม่ต้องจองคิว หรือหากใครมีคิว วันจันทร์ถึงวันพุธนี้ก็สามารถที่จะรับใบงานไปด้วย แต่ถ้าใครมีคิววันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ให้มารับใบงานก่อน หรือหากใครไม่สะดวกนะคะ อาจจะแจ้งคุณครูประจำชั้น ให้ส่งเป็นไปรษณีย์หรืออาจจะ ส่งไฟล์ก็ได้นะคะ ดังนั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะครูเบียร์ติด
สวัสดีครับ
ติดคลิปวิดีโอแมงมุมกับนักเรียนนะคะวิดีโอแมงมุมกับแมลงวันเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูเบียร์ ไปโหลดมาแก้ตัวใหม่นะคะ เพื่อ ไม่ให้มันสะดุดเหมือนวันนี้นะคะ ดังนั้นเราจะเจอกันอีกทีวันพุธนั่นเองนะคะ เราค่อยกลับมาดูใหม่ แล้วหวังว่านักเรียนจะมีใบงานเกือบทุกคนแล้วนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ